เฮ็ดผัวมา
สวัสดีครับมื้อนี้เฮามากินข้าวเที่ยงนะครับมื้อนี้มาปลูกต้นไม้นะครับไม้ป่านะครับไม้พวกพยุงยางนุงยางนาต้นแดงนะครับต้นใหญ่คือป่าต้นใหญ่ๆนะ
ยุง
ต้น
ต้นมันมาค่า
ต้นบักคานะครับมื้อนี้มากินข้าวนะครับ
นี่สุแนว
พี่น้องมาจากกำแพงก็มีมาจากเมืองเลยก็มี
นี่ครับ อันนี้ไทยเลย ไทยเลยกลับมานะครับ
ไปเลยบ่เคยขี้ค้านไปได้ก็เฮ็ดงานตลอด
เอา <laughs> อันนั้นป้าวันนะครับอันนั้นหลงโคกมาน้ำเขาได้จังใดผู้ใดก็ได้นั่น
มาจากกำแพงเพชร
ครับ อาหารนะครับ หลายอย่างป้ามีอย่างแน่แนะนำพี่น้องเขาแน่นี่
นี่เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
พอมาจากพะเยาหลานไทยต้องไหน
อันนี้ป่ายุสาเจ้าของเอง
ครับ อันนี้คือปลูกต้นไม้บางหันก็สิเห็ดเกิดเห็ดเพาะมันเกิดติ
มันเกิด ปลูกต้นย่างแล้วมันเกิด
ตกมันได้เกิด
ว้ายปลูกบางหันไหม
ต้นย่างเด้อค่ะ
ว่าหันได้กินเห็ดแล้ว
กินให้พี่น้องเขาเบิ่งดู ยกถ้วยสดเลยป้ายกยกยก
แล้วมันตัวแจงเห็ดพอ
แค่คิดว่าสิปลูกกินเห็ดก็ได้กินเห็ดแล้ว
ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บ
มาเด้อเจ้ เฮ็ดบ้านเฮ็ดกาฬสินธุ์เดิมแม่ใครน้ำ
นี่เห็ดเพาะนะครับ ปลูกมื้อนี้ครับได้กินเลยเห็ดอ่ะ
แซ่บแซ่บ
มาอีกเด้สองส่วนเนี่ย
อืม กับหมกฮุงปลา
แจงสายบัวยุสาเอง
คนละทาง อันนั้นหมดแล้วอันนี้มาใหม่ของสายบัว
อันนี้สายบัวอยู่สวนผมนะครับนี่อยู่ข้างหน้าอันบ่อปลาเลยเนี่ย
อันนี้สลิดดอกสลิด
ยายกำลังสิกินอยู่นี่
ดอกสลิดนั่นสลิดเอาไหมพี่น้องเขาเบิ่งในป่า
ปลูกเอง
เนี่ยดอกสลิดแบบกระพันเกษตร
นี่ละหลายๆคนถามนะครับ
ดอกมันใหญ่ได้จ้าเนี่ย
กวางตุ้งก็ปลูกในสวนนะครับ
ดอกใหญ่ดอกงามดอก
ครับ
อันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ในสวนเองหนังวัว
พันนากับมีค่ะเนี่ย มันหลายแล้วมันเหยียบกันตาย
มันหลายหลาย
มามาครับมามา
เหยียบกันมันกำลังตาย
มันหลายหลายมันเลยลาโลกวันเด้อ
มาครับแย่มากินข้าวกินข้าว มื้อนี้ได้ปลูกต้นหยังเนี่ยมื้อนี้ปลูกต้นไม้
ต้นยางต้นพะยุงต้นมะค่า
อันนี้ป่าอยู่นะป่าอยู่ฝ่ายเด้อค่ะเด้
สะเดา
โอ้ยปลาบ่มีหัวก็ย้อนมันตายเด้อ
อ
โอ้ย
หัวอยู่ด้านนี้หัว
แล้วก็มีแขกมาจากช้างไก่พร้อมนะครับพุ่นครับแขกมาจากทั้งบังกะลางทั้งไหนพุ่นนี่ <laughs>
แขกฝรั่ง อันนี้แขก
กระแพงกระแพง
กำแพงเด้
VIP ของฝรั่ง
อัพชะ อัพอเมริกา
พี่น้องมายามเพิ่นเราก็มาเฮ็ดเกษตรด้วยกันนะครับ
มาทำงานให้ฝรั่งโดยตรง
แสบแห้งแสบแห้ง
อันนี้มาทำงานให้ผู้ใดอันนี้ จังหวัดเลยนี่
ฝรั่งค่ะ
ทำงานไผยา
โอ้ยให้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาเด้อ
จากโตเกียวนะครับนี่เบิ่งจากโตเกียวนะครับโตเกียว
นุ่มบันนะ
โตเกียวนี่อยู่
ลูกข้าวเหนียว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ผมตอนนั้นปัดขึ้นออกมาไหม
บ่ได้เบิ่งหน้าของเนาะแต่ผัดมาบ่ทันได้เศร้าจักเสียจะมาใส่ได้ใส่ดี
เอ้า
ใส่ใส่ใส่
บ่ใส่พี่น้องสิใส่ผู้ใดผู้ใดเขาสิมาอยู่หันฮ้อนแดดคือหยังนี่
เศร้าตื่นแต่ตี 4พุ่น
ปลาตัวนี้ก็จำเอาบัดนี้แม่โอ้ย
นั่นลูกนั่นเลย
กินแบบอีสานเนาะ
ย่านหลานถูกก็จำเอา มาจ้าเด้อจ้าเฮ็ดพอนี่
สวัสดีครับโอ้ FC จากโคเรียนะครับ
ถ้าดอกง่ายๆนอนเนี่ย
안녕하 세 요นะครับ
จากพะเยา
FC จากเกาหลีนะครับ อยู่เกาหลีอยู่เขตใดหน่อย
กินไปหา
นี่ครับปลานะครับมากินข้าวกินน้ำกัน
อีสานบ้านเฮาเนี่ยของอีสานบ้านเฮาอย่างเดียวน่ะ
แซ่บหลาย
ประวานกินข้าวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเป็นตาแซ่บนะเจ้านะกินคือยังคนกินฮอดลูกฮอดเมียฮอดผัวนี่นะ
ไม่ห่วง
เบิ่งดู
กินข้าวแรกก็จะไปสอด
กินฮอดพระเยซูเด้เจ้า
กินข้าวแรกจะไปสอดแม่กระเต้า
คือฮอดแล้วเนาะไปบ่คือฮอดผัวเนาะ
ยำแห้งๆยำแห้งๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทำผัวไปบ่คือเต้
ไปสู้บ้านนี้ก็หายแล้ว
หาผัวไปบ่คือฮอด
ยอด
ไปทางไหนบุ แกงเห็ดพอครับ ปลูกไม้มื้อนี้ได้กินเสยไว้นี่ไหม
เกิดไว้นะ
ยำบ่แหลกอมไว้เฮามันไปบ่เฮ็ดบ่เป็น
ขาดแม่งกระเต้าอ่ะ
ถอดมือเข้าก่อน
จะไม่ได้ยิน
ปลูกต้นไม้ก็
เอาไว้ตรงนั้น
ตอนบ่ายคุ้มฟางแล้วตอนบ่าย
อ่า
เอาไม่อีกแน่เดียว
มะนาวโหกับบักม่วงอ่ะนี่ก็จากสวนเอามาตั้ง
มะม่วง
อิหยังอ่ะ
มะม่วงหาวมะนาว
แตงโมมันเอามาซ้อ
มันนอนให้ตี
บักเงาะน้ำมันนั่นติ
มาแบบนี้ว่ะ
ปาดโธ่ลงเบรกแล้วหน่อยๆมาปวดแถเฮียบาดนี่
บ่อย
นี่ครับบักนาวโฮนะครับ
มะม่วงหาวมะนาว
กินสม
เอาหัวกันได้ลืมถอดหัว
โห
กินป้า
มะม่วงหาวมะนาวโห
นี่ก็จากสวนนี่
เอาหัววะ
บักเงาะก็จากสวนกันดิ
บักโม่ผลบักโม่ของแท้เขา
อืม
บักเงาะจากสวนไปทุนนะ
ไปทุนปลูกวัตถุยาง
อะไร
ใส่คนปลูกกันดอก
ยังล่ะ
ตำสมเข้มเข้ม
ใส่คนใส่เอาใส่เอา
ตอนบ่ายคุ้มฟังเด้อตอนบ่ายเดี๋ยว
ผมยังไงก็ไปสอนว่าเตาเขา
ตอนบ่าย
บ่มีแห้งเลย
ของ
ไปสอนใส่อีกล่ะ
หน้าห้อง
เป็นตำ
ไปสอนไปกินแรงเดี๋ยว
เข้มแห้ง
ผู้คนบ่มักน้ำตาล
กินยังเลย
เดี๋ยวท้ายคลิปตอนคุ้มฟางแล้วก็ป่าไม้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ
น้ำตาลตัดไม่ค่อย
มื้อเช้ากับปลูกป่าไม้ใส่ป่าผักหวานแล้วก็มีนะครับ
บ่แม่นข่อยบ่เคยตำปลาแดกอันนี้แค่
ในป่าผักหวานนี่รู้สึกประมาณเกือบ 100
หลายปีแล้ว
ไม่ใช่น้ำตาล
ต้นนะครับ
ใส่หลายส่วนที่
ปลาแดกมื้อนี้นะ
เขาจะเฝ้าคุ้มมันห่อน
ใส่
ปลาแดกมื้อไม่ใช่
เย็นเย็นยังประมาณ4 โมงกว่าน่ะพอดีบรรยากาศ
ผู้เด็กมันจะได้ไปปลูกฟังบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองอีกเนี่ย
มันจะบ่ห่อน เวลาเหลือจะเยอะ
คิ้วพุ่น
ตกใจเดี๋ยวบุญ
ตะเว้นพอตกดินบ่เศร้ามั้ย จะคุ้มก็ยัง
กลับบ้านนะ
ไม่เมื่อไหร่กลับบ้านมีมือไปแต่ผุดซุ้มเมืองเลยตัวมาเหรอบ่ทันมีมือยังไง
พ่อยางเอาเนาะเฮา ยางไป 4 โมงตัว
มือละ200ใส่เต้า
นับ 4 โมง
ฉันก็ดีดอด
6 โมงเช้าจนฮอด6 โมงแลง
ฉัน ก็ดีดอดไป
มือเท่าไรก็บอกพี่บอกน้องดู
ไปบ้านพุ่น4 โมงแลง
มาเด้อ
มือจักบาทก็
บ้าน
200
ค่าแรง
แมน
จากทุ่มฮอดจากทุ่ม
6 โมงฮอด6 โมงแลง
ถือว่าคุ้มแม่นบ่
คุ้ม
คนจ้างคุ้มหรือคนรับจ้าง
แมนคนจ้างคุ้ม
จ้างคุ้มคนรับจ้างคุ้มคน
คนเฮ็ดก็คุ้ม
คนเห็นงานคุม
รับจ้างคุ้ม
คนละเอาได้เฮ็ดหลายเนาะ
คนเห็นงานคุมได้เห็นหลาย
เพราะว่าได้เฮ็ดหลายแล้วก็จ้างถือไปเฮ็ดหลายแล้วก็
แมน
เมีย
ได้กินมืดบ่อยาก
น
คุ้มอยู่
คนเฮ็ดต้องคุ้มแท้เพราะได้เฮ็ดหลาย
คุ้ม
เมียน
เพราะว่ารู้จักแนวทางเฮาสิไปเฮ็ดต่อ
เมียนคือมันเรียนรู้นะ
เฮาสิได้รู้ว่าหม่องนี้ปลูกหม่องนี้อันนี้ปลูกหม่องนี้
ผู้ใดบ่ฮู้กับไปว่าถึงทางนั่นวะ
เมียนต้องเก็บ
ผู้ใดบ่ฮู้แนวทางเฮ็ด
ต้ องมาเก็บเขาเอิ้นว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับ มันเป็นประโยชน์นะครับ
พี่นายเป็นตามาอีกบ่
มากู้มันคือเขาเนี่ย
มาเก่า
บ่มาน้ำหมูดอกกูมันหูจักแล้ววิธีมัน
รู้จักแนวทางแล้ว มาน้ำหมู
ห่วย มาแนวกู้มันมันมีคนงานเด้
ดำหน้าแล้วก็จะมากู้มันต่อ ได้สนใจไปดำหน้าแม่งเลยก็เด้อ
ไปกลับมากูมันมัน
เดี๋ยวอีกจะ2-3นี่พอกันอยู่จะวันเลืออีกล่ะ
แล้วไทยทำอยู่หน้าข่อยแล้วบัด มีหอดอ้อยบีบน้ำขายเด้
นี่ เจ้ไม่ให้อยากได้อยู่
เจ้าสนใจบ่ ตันหนึ่ง4,000น่ะ
ตันหนึงอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ปลูกรอยเถียงก็เสียหยาเที่ยนึงแล้วฮุกอีกแล้วปะเนี่ย
ให้จัก3-4ลำไปเด้อ
ให้ได้ยังไงเขาก็ปลูกไหม
โอ้ คนมาเลยแล้ว
โอ้ยตายบ่ได้ดอก
อ๋อก็แบ่งกันตัวเนาะ
อ้อย
อ้อยบีบน้ำ
อ้อยคั้นน้ำอ้อยคั้นน้ำ
ตันละ4,000ซื้อมาปลูกอยู่เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งสนใจทายทำเลย ถ้าสนใจติดต่อพันไว้
อยากสนใจอยู่
เกิดร้านขึ้นมาไปเอามาขยาย
อันนี้สายบัวนะครับพี่น้องสายบัวกับปลาดุกกับยุทธสวนน่ะ แกงสายบัว
แซ่บแซ่บ
ไม่เกี่ยว
มีหมูเขาบีบน้ำขายไหมอันหมูเขา
โอ้ยบีบน้ำขายน้ำหนหนทางเนี่ย
คั่นน้ำ บีบน้ำขายแล้วเหม็นเลย
ขายน้ำ
เป็นล้ำเข้าไปเขา
มันแซ่บเด้
อ้อยน้ำหวาน
แซ่บตัว
หมูเขาไปกรอกขวดสี่เหลี่ยมหน่อยๆแม่
น้ำอ้อย
เอา
โอ้
มันบ่รู้จักหรอกมันบ่ไปตลาดจักเทียบักอันนี้
ไปเบิ่งว่าเขียวไปเบิ่งว่า
หมูเขาอยู่ในตู้ก็แซ่บด้วยนะน้ำอ้อย
อยู่แต่อีหนังอีกลุ่ม
วินมองเลยว่าได้โบกหนึงอะนะ
เขาตั้งขายหมองนี้เขาก็
มากินเนี่ยน้ำอ้อยนะ
เฮียสัตว์ออกเลย
บีบใส่ขวดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แหม่
เอาไหนลูก
ขวดละ10 บาท 20 บาท
นี่บ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำ
แหม่
ดูดให้พร้อมปะ
เถ่าแก่
ประสานยิ้มเลยดิเดี๋ยวนี้
ได้เบรกเดียวก็หอนแต่ว่าพี่น้องเลย
ไปก็เบียดป่ะ
มาให้พ่อเบียร์กัน
อ๋อ
เอาให้ประสานแล้ว
ก็ได้อยู่
เอ้ยกะย้อนแล้วหนังบ่ปากบ่ตีงเลยแม่
นะบ่เลี้ยงฮอดท่านได้จบ
บ่เรื่องฮะ
เจ้
บ่
มาหาเต้จากเบรกกับฮอนนะแล้วว่านะ
ว่าที่วางกันล่ะ
กินข้าวพี่น้อง
โอ้ยแซ่บแฮง
ผัดมีกินกินกิน
เขานอนนะเขียวเขานอนอยู่กองเต็มเต็ม
อืม
บักม่วงตามฤดูนี่แซ่บแซ่บฮอดแต่บ่เปรี้ยวนี่
เขาเบิดแล้วครับ
ของไรไปตุ้นนี่ดกกากซากได้เดี๋ยวไปต้องการตั้งหน่วยได้ รู้เท่าไหร่เถ่าแก่
โล 10 ขีด
โล 10 ขีด
จักบาท
โอ้เออวางกันไหนมันเนาะ
ขายโลจักบาท
โล10 20 บาทนี่แหละบ่แพงดอก
ตั้งต้นได้เด้อ
ต้นก็มี
แซ่บอีหลีบ่
เดี๋ยวเพิ่งอัน
กรอบก็กรอบ
นางมันเอามามันอยู่ใส่ต้นมัน ว่าสิเอามากินอยู่ในบ้านนาง
นี่ยังอ่ะ
อันนี้บักม่วงเขาเจ้าว่าบักม่วงสามฤดู มันบ่แม่นมันเก้าฤดู
เป็นตลอด
มันออกตลอด
อยู่หน้าบ้านไม่ใช่บ้านจังหวัดเลยเก้าฤดูเด้อค่ะ
หมู่หนึ่งจุด
ไปอยากได้ติดต่อ
ออกดอกตลอดอีหลีล่ะเห็นแล้วนะ
อันนี้ก็คือกันดอก
เอาหนังเจ้าคือบ่ใส่แดด
อันนี้คือกันเด้
น้อยหน่อยแล้วก็ดอกก็มีด้วยใหญ่ก็มี
หนังเจ้าคือบ่ใส่แดด
มันออกตลอดไหม
ฮะ
นี่เนี่ยมันออก
หนังคือบ่ใส่แดด
นี่แหละเขาเจ้าเบิดกินเดี๋ยวนี้ไผทูนมีหน่วยสดแล้วนี่
บ่มันแห้งแล้ว
เดี๋ยวก็สิเอาไปขายเดี๋ยวไปที่นี่เนี่ยไปขายซ้ำนี่พอดีตามมันสม ถ้าแกก็นี่เห็นอยู่บ่สม
เปิดเทอมนี่ซับขายนักเรียนสุดยอดเลยนี่
เมื่อจะบาทไปไม่ผ่าน
แมน
นักเรียนมักที่สุดนี่
งามเนี่ยโล30ก็ได้ขาย
แม่น
งามนี่เด้นี่ เพราะว่ามันบ่มีบักม่วงมัน
ลูกค้าต้องได้ง้อเฮานะครับนี่
คือต้องโล30
นี่เอาซ้ำนี่พอดีนะครับถ้าแกก็นี่มันสิบ่สม
แม่ธรรมดา
สมบ่แห้ง
อันนี้ก็บ่สม
นั่นแหละขนาดต้นเหนียวบ่สม
ไปจับขายถึงรถไฟเด้อ
ต้องการมาเลยค่ะเต็มต้นอยู่
ครับ
หน่วยละ10
ประมาณจะ500 โลละอยู่นี่ แต่ว่าคันบ่ฮอดก็จะว่ากันเด้อ
น้ำดอกไม้ก็ออกสามฤดูคือกันเด้
น้ำดอกไม้ทั้งผม
น้ำดอกไม้ก็ออกคือกันไหมปะ
อืม
เฮาให้น้ำมันน่ะ
มันได้นะ
มื้อหนึ่งกำลังสุก
แม่น
มื้อหนึ่งเป็นดอกงานหนึ่งเป็นดอกงานหนึ่งน้อยๆงานหนึ่ง
ก็ยังเงินเนาะเอา
สุกจังว่าเอ้า
มันบ่แม่นสามฤดูเบิดอันสวนบ่เพราะว่าเฮาให้น้ำแล้วมันออกตลอดนะ
หน่อไม้ยังสางหลางอยู่
แต่ว่าเป็นน้ำดอกไม้เด้
เลยต้องการหน่อไม้
อย่าเว้าเลี้ยงหน่อไม้แห้งหลาย
โลละ 20 บาท
ยังบ่มีส่งเขาเจ้าเลย
เขาเจ้าอยากได้ต้นพันธุ์ก็ยังบ่มีปัญญาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ โอ้ย
ตัดเอาต้นมันซ้ำ
ตัดอยู่แต่คนสับหน่อเบิดเนาะ บอกว่าอย่าสับ อย่าสับ
มาเห็นอันแหนงมันเนาะ
นี่
ที่แรกนะแม่พัน
แหนงมากิน
แม่พัน มาเห็นแหนงมาที่แรกสางหลังก็หักเอา แม่มาถึงเอาบักจกขวดลงเนาะ
หักเอาเบิด
มาป้าว่าเจ้าหักมายังหักมาต้มเจี๊ยบ เห็นไปยังของหักมาต้มสู่กูกินเนาะ กูมางวดก่อนนี่หั่นดอก
ที่นั่นได้ เขาเอาไว้เฮ็ดต้นพันธุ์ นั่นแหละพี่น้อง มันเนี่ย เพราะสาเหตุนี่แหละ มันเลยบ่มีต้นพันธุ์นะครับ
ไปจากหัวเลย
วิบวับบ่
แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดดูครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
วิบวับดอก
ด้วยห้าต้น 10 ต้นก็เฮ็ดสะสมไว้นั่นแหละ
นักเรียนฟังบ่ถึง
แก๊ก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 
มันมีบ้องอะ มันก็เกิดน้ำบ้องมันล่ะ
โอ้ แซ่บ
แม่มัน
เปื้อน แซ่บบ่
นั่งนี่นะ นั่งนี่
สองหัวเลย
ทั้งคมมันแซ่บ
ฉันก็ยังขวด พยายามขวดออกอยู่นี่นะ ว่ามันอีหยัง
ปานกินไก่ย่างห้างวะเนาะ แกงเห็ด
มาจับถึงมา
สุดยอดเลยบ่
มันบ่ว่าถืกกินก็บ่ถืกกินนี่แหละค่ะ
กูจะหัวเราะอ้วนกูเด้อ
มันเข้มคือเจียน
ครับพี่น้อง ให้ผมกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วสิได้ไปเฮ็ดเวียกต่อนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะผม สำหรับการไลฟ์สดนะครับผม
ติดตามกันหลายเฮ็ดกันหลายเวียก
เฮ็ดแนวอื่น